แดดบ่แห้งปานใด จับหุ่นกันนี่เอาหุ่นมาเข้ามา บ่ได้มาโดนแล้วโอ้ย บ่ได้มากับ เป็นอาทิตย์แล้ว ครับ ครับเอาหุ่น ครับผม นั่งลงกระท่วมหัวแล้วนี่ คันยืนขึ้นก็บ่ท่วมดอกว่า <laughs> เอา หาสับหุ่น ครับหุ่น สับออกเลยกันมันปองมันเป็นปลาเก่าเนาะ เอา โอ้ขึ้นหลายครับขึ้นหลายครับครับผม น้ำคลองไถไว้แล้ว เอารถไถมาไถแถวก่อน เป็นป่าเก่า ปลูกไม้นะครับ นี่รุ่น ปลูกปัง ฝนนะครับปลูกปังฝนนี่ กำลังงาม กำลังงาม ไถล่องไปน้ำตัวเนาะ มันขึ้นมาสนั่นอยู่ ต้นทางนี้ เขาบอกเลย มันสิขึ้นมางำปวดเครื่อง เกลือ เกลือ ตามมันออกน้ำมันไง อีก3 ปีเพิ่นว่า นี่รุ่นใหม่ปลูกใหม่ๆนี่ ปลูกวางฝน เที่ยวมา เบิ่งเอาแล้วพี่น้องเลย แบ่งเวลา จับวัชพืชออกมากันน้อย ให้ที่ว่าจังใดก็ปลูกไปเสร็จแล้วครับผม มีที่ดินที่ดอนก็ปลูกไว้ มันเป็นพื้นที่ ไก่น้ำไก่ น้ำมันต้องได้ลงทุนหลาย ถ้าจะเฮ็ด ในส่วนของ ระบบน้ำนะครับเพราะว่าไฟฟ้าก็บ่ทันมีมา เป็นโซลาร์เซลล์ก็คือจังว่าไว้แต่คลิปก่อนนั่นแหละว่า ทุนฮ้อนก็สิจะลงหลายอยู่ มันมีที่แปลงอื่นอยู่เพิ่นสินี่อยู่ แปลงนี่ปลูกพวกนี้ซะก่อน พุ่นโอ้ยบ่ได้มาโดนบ่ล่ะพี่ เกลือเกลียอยู่ขึ้นมาถึงไป โอ้ยมื้อนี้ ตามมันบ่แดดว่าซั่นดอกวะ เจ้านี่สวยมาแน่ก็แดดก็ฮ้อน เกลือขึ้นไป ยอดเลยไหม ต้นจิกน้อยก็ขึ้น มาปลาเก่าซะแล้วบางคนว่าคือบ่ปลูกเห็ดปลูกหยังว่าซั่นว่าโอ้ ปุ่นปลาเห็ดน่ะ ปุ่นอยู่ทางปุ่น เก็บลงไป ปลูกไว้คันบ่มาเฝ้าโอ้พี่น้อง มันก็ บ่ทันเพิ่นดอก มันมีปลาเห็ดอยู่ ปลานี่ก็ปลูกไว้ที่มันสิ เป็นธนาคารเฮาจักหน่อย ครับไว้ไปนะมีเวลาออกมาสับไปน้ำแล้วเวียกแล้วงาน มื้อนี้วันหยุดนะครับ วันหยุดนะครับก็เลยนี่ประมาณ จักไรนี่13 ไร่ตุ้มปลูกใหม่ นี่ ปุ่นเบิ่งแน่ปุ่น มันเอาต่อออกบ่เบิดแล้ว มันก็เลยยั่งอยู่นี่ ต่อออกบ่เบิดต่อกุ้งเนาะเฮ็ดจังไดนะเขาเจ้า เฮาบ่ได้ ขับน้ำรถจกแมคโครเนาะตอนเพิ่นจกก็ได้ มันก็เลยเหลือแล้วก็เลยปรุง ครับไปน้ำเดี๋ยวมันก็ต้นไม้ไงมันก็สิค่อย มันไปน้ำหรอก โอ้เครื่องอย่างนั้นฮะปวด เครื่องอย่าง เครื่อง เครื่องอย่าง โอ้ย ม่วนเกี่ยวเลย ตายตาย อันตรายตัวนี้ โอ้โห ตัดออกกัน ม่วนพันมันไงได้ดิมัน ตัดออกไปแล้ว เป็นแถวเป็นแถวไปได้มือละน้อยละหลายก็เฮ็ดไป ตามมันบ่ทันแดดก็มันแดดก็พักตัวเนาะอย่าควมอยู่ แดดก็เข้าห่มตัว เดี๋ยวนี้มันสิเป็นทรงสีห่มๆอยู่ โอ้ย วันนี้มาหลายมื้อถ้าจะ ไปโรงเรียน มาแรงกับคำ โอ้ โห ต้นนี้ต้นน้ำเกี้ยงต้น เนี่ยมันคันต้นนี้ ฮะนี่คือต้น นี่คือนะครับปลูกใหม่นะครับ มองไงกับไงมอง ฝนย้ำฝนนี่ ตั้งเสียวปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยมาห้อยคือห้อยคือเห็ดหน้านี่ไหม เห็ดหน้ายังใส่ปุ๋ยเนาะ เห็ดนี่กับห้อยปุ๋ยให้มันกัน หวานได้ผลงามผล เดี๋ยวหอดบุด ออกกำลังกายไปนะครับผม ทางออกกำลังกาย โอ้ มองไถบ่ได้เนาะมองรถไถไถบ่เขาไถบ่ถึง ไถเดี๋ยวจะน้ำห้องกลางพูดเครือยานาง เครือโอ้แมนเครือไปชมลม สมัยแต่เป็นเด็กน้อยเพิ่นพากันคั่นกินนั่น เป็นนักเรียนรู้เป็นปุ่มเป็นงอนอยู่ โอ้ เขี้ยเป็นเขี้ยอยู่ไหม เครือใบสมลมผลส่วนใหญ่ดีเนาะนี่เห็นบ่ รุ่นเดียวกันแต่ว่าบางเที่ยบางมองมันก็เป็นโพ่นเป็น อาหารในดินมันต่างกันเนาะแต่ละหม่องแต่ละบอน เอาตรงนี้ก็ต้นใหญ่ เพราะว่ามันเป็นโพน ต้นไก่หัวหัวเลยดิคน ว้าน เขาจะปลูกวางฝนดิพี่น้อง ฮะปลูกเองที่ละผมนะ ที่ไปปลูกทุเรียนปลูกอินทผลัมปลูกกันโอ้ก็ คือว่าแหละเนาะ งบมันแตกต่างกัน ปลูกเห็ดปลูกปลาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ก็ว่ากันไป มันมีหม่องมีอย่างอยู่มีหม่องเฮ็ดอยู่ นี่ เดี๋ยวใจเย็น พี่ปลา นี่ครับผม ปลานี่ ประมาณ 7 ไร่ครับนี่ประมาณ 7-8 ไร่ นี่ตัดไปวางก้อนฝนนะครับตัดไปวางก้อนฝน กินกลมๆอยู่ดิพี่น้องเอ้ย นะครับนี่ปลานี่ ไงแล้วทุก เอามาดูแลระวังเอา ทางฝนมันให้กระด้านเพิ่นกำนั้นฝนสวนยางเพิ่นต้น นี่ครับเขาจะปลูกนี่ ปลูกใหม่อีก10 กว่าไร่ 13 14 ไร่ เดี๋ยวเย็นพายางรอมันก่อน ก่อนที่หาสับ <coughs> ต้นจิกมันฟงขึ้นบน โอ้ยบ่ได้มาโดนมันเปิดเลี้ยนเนาะท่าน นี่แค่สิหยุดสิเปลี่ยนเลยตอนนี้ก็ได้โอ้ย ลูกผีลูกคนอยู่ โควิดก็ได้ แต่ว่าออกมาน้ำทงน้ำทางสิบ่มีที่พี่น้อง โควิดบ่มีใกล้ดอกเรานี่ มันมาบ่หอด มันอยู่ในป่า แต่เท่ากับ ต้องระวังนะครับเนาะตอนนี้บ่ได้ใส่แมสดอกนี้เพราะว่าอยู่ผู้เดียว อยู่ทงหน้านี่ ปลาเห็ดเพิ่นปลาเห็ด โอ้เห็ดหลายตัวนี่เก็บลงไป นี่ ปลาเห็ด นะ นี่เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดเวียกจักหน่อย ตามไปหับลูกสาว ตอนแรงไปหับลูกสาวดิบัด แต่ละฉากแต่ละบทบาท แบ่งสรรปันเวลาไป ตามทั้ง มีเรี่ยวมีแรงนะครับเนาะ บ่ดูดอกครับก็เฮ็ดไปตามที่เฮ็ดได้นั่นล่ะ เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อพ่อเพื่อแม่ โอ้ เป็นหลายพี่น้อง ซับเล่นไปน้ำเดี๋ยวไงก็ไง นี่ โอ้นี่จุ่มนี่งาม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  ปลูกวางฝนนี่ครับนี่ โอ้ต้นหยังต้นฝรั่งบ่นี่ สาบเสือบ่นี่โอ้ นี่ งามงาม ต้นนี่มันต้นแรงต้นนี่มันต้องไปขึ้นยากน้ำมันดอกปลูกไปเรื่อยๆเฮาดูแลไป ระวังแต่ผู้ไฟนะครับระวังแต่ไฟป่าหึมมา เอาบ่ทันก็ มอละแมงไปคือกันแล้วครับผมแต่ว่าก็ เบิ่งไปเฮาดูแลเฮาผมไถเวียนไว้ไถรถไถไถอ้อมไว้อ้อมให้ไว้ ไฟก็คือสิ เข้ามาลำบากยากอยู่ดอกไฟก็ได้อันว่าอีหลีเติบ ถ้าผู้แกล้งว่านี่ครับบ่มีผู้ หักผู้สั่งก็เฮาพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดนะครับบ่ให้คนสั่ง เฮ็ดให้ นะครับบ่ให้เดือดร้อนบ่ให้เบียดผู้อื่น นะครับทำด้วยใจบริสุทธิ์ เฮ็ดด้วยใจจริงจริงใจต่อพ่อต่อแม่ ต่อลูกต่อเต้าต่อ พี่น้องบ้านเมืองนะครับผู้ใด เข้าใจจังไดก็แล้วแต่สิเข้าใจไป แต่เฮาก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ อยากสร้างอยากแปลง โอกาสหน้าฟ้าไม่มี สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมีทุนมีฮอนอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวใหม่ก็ได้นี่นะครับผม มันต้องเป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามระยะเวลามัน นี่ เป็นไปตามระยะเวลาขั้นตอนมันนะครับ บางคนว่าโอ้ยปลูกให้หยังยูคาว่าซั่น ห่วยแต่ละฉากแต่ละคนมันก็คิดบ่คือกันดอก นะครับเนาะเฮ็ดไปตาม ของคิดได้ ผู้มีเงินมีทองมีคำมีทุนมีฮ้อนก็เฮ็ดแนวอื่นไปได้ง่ายกันเท่ากัน แค่ตอนนี้ผมก็ หาเฮ็ดไปซ้ำนี่ซะกันมันโนนนะครับ มันอยู่โนนอยู่สูง นะครับ ไฟฟ้าบ่ได้เข้ามาฮอด มันมี เวลาของมันอยู่อากาศ ถ้าว่า อยู่ดีมีแห้งมีทุนมีฮ้อนไปค่อยๆลูกเต้า เลี้ยนไปแหน่จักหน่อยแล้วก็โอ้ ครับผมโคตรเกี้ยอย่างนี้ โอ้เกี้ยอย่างก่อน ลูกเต้า เรียน เดี๋ยวนี้กำลังเรียน ก็เลยเฮ็ดสร้างเป็นทุนไว้นี่อีก3 ปีก็ เบิกได้แล้วนี่ธนาคารนี่ชุดนี่ บัญชีนี่ พุ่นบัญชีหนึ่งตัดไปแล้ว อีกบัญชีหนึ่งอยู่ทางพุ่นนะครับ บัญชีละ8 ไร่ 9 ไร่ไป ก็เลยฝากไว้นะครับฝากไว้น้ำดินนี่แหละฝากเป็นชนิดนี้ละพืชชนิดนี้ละ นะครับทั้งพุ่นทั้งให้กำนันเพิ่นนะพอกำนันตน เพิ่นก็ฝากเป็นยางพารา ครับพอได้ใส่ได้สอยเพิ่นอยู่ แต่เฮาบ่ได้ปลูกแต่ที่แรกแต่กี้เห็นบ่มันมีดินมีดอนหลายปานนี้ แต่ก็มันก็ใส่ทุนหลายอยู่ครับ คนเฮามันก็อยู่กับเวลาอยู่กับจังหวะนี่ครับเนาะเอ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ